จ๊ะเอ๋ นี่จับเวลาแล้ว สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ 3 Minute Acting with ครูเชอรี่นะคะ ในเทปนี้ค่ะ episode ที่ 3 นี้เราขอพูดถึงคำว่า ความผ่อนคลาย ดิฉันจะพยายามใจเย็นๆนะคะ เพื่อที่ว่า 3 นาทีนี้จะไม่เร่งเร้าจนเกินไปสำหรับประเด็นนี้ ประเด็นนี้สำคัญมาก เป็นพื้นฐานที่ดีนะคะสำหรับนักแสดงที่จะต้องรู้สึกผ่อนคลายก่อน ผ่อนคลายในที่นี้แปลว่าอะไร แปลว่า หยุ่นยุนนิ่มๆ ไม่เกร็ง ไม่กดดันนะคะ มันเกิดความกดดันจากอะไรได้บ้าง เกิดจากที่เราไม่ชินกับกล้องครูรี่สังเกตว่าบางคนนะ เจอกล้องเป็นอะไรไม่รู้มาโปรแกรมสมองว่ามันน่ากลัว หรือเจอไมโครโฟนก็โปรแกรมสมองว่ามันน่ากลัว ต้องเปลี่ยนความคิดใหม่ กล้องก็คือกล้องมันทำอะไรเราไม่ได้เห็นไหมคะ ขอให้สายตาเรามองเข้าไป วิธีการที่จะฝึกลองคุยหน้ากล้องเอง ทุกวันนี้ทุกคนมีกล้องอยู่ในมือนะคะ เป็นของตัวเองนะคะ ลองพูดสื่อสาร ลองเก็บ vlog ก็ได้ค่ะ บันทึกความคิดความรู้สึกของตัวเองผ่านการพูดกับกล้อง ก็จะเริ่มทำความคุ้นชินกับกล้องไปโดยปริยายนะคะ รวมทั้งไมโครโฟนด้วย ทุกวันนี้ทุกคนก็สามารถมีไมโครโฟนได้ง่ายมากเพียงคุณเข้าแอปพลิเคชันช้อปปิ้งนะคะ คุณก็ซื้อมาสักหนึ่งตัว เอามาซ้อมให้มันเป็นจริงเป็นจังนะคะ การได้ทำซ้ำบ่อยกับสิ่งนั้นก็ทำให้คุณรู้สึกผ่อนคลาย step ต่อไปความรู้สึกผ่อนคลายทำจากอะไรได้อีกบ้าง การหายใจเนาะทุกคนพูด หายใจเข้าลึก หายใจออกยาว หายใจเข้า หายใจออกนะคะหรือเกิดจากความรู้สึกอะไรได้บ้าง ลองนวดค่ะ นวด หรือ body scan เช็ค ใช้ตาในเช็ค อุ้ยคอเกร็งไหมไหล่เกร็งหรือเปล่า ลองขยับขยับ ซึ่ง จับไปให้มันยุ่นยุ่นให้มันผ่อนคลายนะคะแต่ถ้าเกิดมือเย็นมือไม้เย็นขึ้นมาความตื่นเต้นนะคะมันจะแสดงออกผ่านทางร่างกายได้หลากหลายแบบ คุณก็ทำให้มันอบอุ่น ถูถูถูนะคะหรือกระโดดกระโดดจ้ำจ้ำหรือ tap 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 เหมือนนักมวย เคยเห็นเทรนเนอร์มวยไหมเวลาที่นักมวยเข้ามุมใช่ไหมมา tap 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 ทำให้ร่างกายอบอุ่นอ่ะดิฉันก็เร่งเร้าคุณขึ้นมาอีกแล้ว ไม่ผ่อนคลายและอ่ะหายใจเข้าหายใจออก ยังคงเป็นเครื่องมือสำคัญนะคะ แล้วก็ อาจจะหลับตาจินตนาการถึงบรรยากาศฉากที่มันผ่อนคลายเป็นซีนสวยๆ ใบหญ้าป่าเขาท้องทะเลคลื่นซัด อะไรก็ได้ฉากที่คุณชอบฉากในธรรมชาติ น้ำไหลหรืออะไรก็ตาม หรือเปิดได้เลย ว้าย หมดเวลาแล้วลองไปเปิดคลิปใน YouTube ฝึกดู